น้ำท่วมจ้าทุกคน อ่านหนังสือจนกว่าน้ำจะลด อุ๊ย เย่ และแล้วน้ำก็ท่วมในตัวบ้าน เราก็เลยกลายเป็นผู้ประสบภัยแทนนั่นเอง ฝนก็ไม่หยุดตก น้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันจะจมไปกับบ้านไหมนะ ก็คือตอนนั้นเป็นเวลาตี 3แล้วทุกคนน้ำขึ้นเร็วมาก นั้นอ่ะมันไม่ค่อยมีสัญญาณ แล้วก็ไม่ค่อยมีเน็ต แล้วก็โทรศัพท์เราก็คือแบตไม่ค่อยมี เราก็เลยอยากจะ save แบตไว้ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวมาพูดย้อนหลังนะคะ ก็คือหลังจากตี 3วันนั้นเนี่ย น้ำขึ้นมาเรื่อยๆเลยใช่ไหม แล้วก็ลงไปขนของข้างล่าง ก็คือข้างล่างลงไปอ่ะ น้ำถึงเอวแล้วนะทุกคน น่ากลัวมาก น้ำถึงเอวละ และเช้าวันนี้ฝนก็ตกหนักน้ำก็ท่วมเหมือนเดิมทุกคน เราจะใช้ชีวิตกันอย่างไร ไปดู ก็คืออันดับแรกเนี่ย ตื่นมาปุ๊บ ลงมาดูก่อนเลย ว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้าง สรุปน้ำถึงเอวทุกคน แล้วเราก็มาเดินดูรอบๆบ้านอะยังจะเดินนะ มีความสามารถจริงๆ แล้วก็เดินดูน้ำถึงเอวนั่นแหละ ก็เดินดูต่อไป แล้วก็ได้ถ่ายภาพมานิดนึง ก็ตามที่ทุกคนเห็นเดี๋ยวขึ้นให้ตึ้ง นั่นแหละทุกคน ข้าวมื้อเที่ยงสำหรับผู้ประสบภัยวันแรก เย้ ก็คือกินเป็นข้าวไข่เจียว เย้ ไม่มีอะไรกิน เท่ากับกินไข่เจียวนั่นเอง เราต้องกินเพื่ออยู่นะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอีกกี่วัน ก็ enjoy eating อยู่ทุกคน สุดๆ โอเคทุกคนเรามาที่มื้อเย็นกันแล้ว วันนี้เรากินเป็นมาม่า คือจริงๆไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรกินนะ แต่คืออยากกินเฉยๆ ผ่านพ้นวันแรกไปแล้ว ก็คือปกติเนี่ยไม่เคยนอน2 ทุ่มมาก่อน แต่พอเป็นโลกที่ไร้สัญญาณไร้ไฟฟ้าไร้อินเทอร์เน็ต นอนไปเลยตอน2 ทุ่มกรีมาก ไม่เคยนอนเร็วขนาดนี้มาก่อนเลยนะ แต่พอน้ำท่วมปุ๊บได้นอนเร็ว นี่แหละ ข้อดีของน้ำท่วม พาทุกคนไปดูกันว่าวันที่2เราใช้ชีวิตกันอย่างไร ไปดูกันทุกคน เย้ ก่อนอื่นเลยขออภัยในความรกนะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีที่จะตั้งกล้องแล้ว วันนี้เนี่ยเรามาสระผม เพราะว่าผมเราเนี่ยไม่ได้สระหลายวันแล้ว รู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยเอาน้ำฝนที่กรองไว้เนี่ยมาสระนะทุกคน โคตรจะเลิศอ่ะ นี่วันนี้ทอดปลากินทุกคน เย่เราจะมีปลากินแล้ว แต่เป็นปลาเค็มทุกคน แล้วก็ทนๆกินไปก่อนนะ
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
สัญญาณก็ไม่มีเน็ตก็ไม่มีติดต่อใครก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกลับมาเป็นเด็ก69กันดีกว่าทุกคน ขอกลับมาอ่านหนังสือก่อนนะทุกคน เพราะ เราต้องมีมหาลัยทุกคน เราต้องติดมหาลัย ไปกันต่อ
ค่ะพยายามอยู่นะคะ สู้แล้วค่ะทำได้แค่นี้ค่ะหนูทำได้แค่นี้หนูพยายามแล้วหนูสู้สุดกำลังใจแล้วหนูทำได้แค่นี้ค่ะ
และนี่ก็คือมื้อเที่ยงของเรานั่นเองวันนี้ได้อาหารจากคนที่มาแจกแล้วนะคะ เย้ เดินทางมาถึงมื้อเย็นแล้วจ้าทุกคน วันนี้กินไข่เจียวอีกแหละ Enjoy eating อีก Enjoy eating ต่อ นี่นะคะก็คือได้ไฟมาแล้ว เย่แต่ว่าน้ำยังไม่ได้มา ก็คือเราต้องใช้ชีวิตเท่าที่จะอยู่ได้ก่อน ลุยกันต่อ คนแบบว่าน้ำมันลดลงแล้ว ก็คือในตัวบ้านอะน้ำมันลดลงแล้วนะ ภายในวันนั้น จริงๆอะมันลดตั้งแต่คืนนั้นแหละ คืนนั้นมันก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีใจมากที่น้ำลด แล้วก็ เราก็ต้องไปทำความสะอาดบ้าน ก็คือบ้านเละมากทุกคน นั่นแหละก็คือวันนั้นทั้งวันทำความสะอาดบ้าน เย่ หลังจากที่ทำความสะอาดบ้านมาเหนื่อยมาก แล้วก็มาเติมพลังด้วยข้าวกะเพราที่มีคนเอามาให้ เย่ขอบคุณคนที่เอามาให้มาก ก็คือ เพิ่มพลังกันก่อน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำความสะอาดกันต่อ เย่ ไปกันบ้าง เย่ตอนนี้ก็คือเป็นผู้ประสบภัยที่รอดแล้วประสบภัยไปทั้งหมด 2 วันที่น้ำเข้าบ้าน หลังจากนั้นน้ำก็เริ่มลดลงไปแล้ว ก็ตอนนี้เนี่ยบ้านสะอาดแล้ว ก็คือเหมือนได้บ้านใหม่เลยทุกคน เฟอร์นิเจอร์ก็พังไปหลายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ดีนะทุกคน เพราะว่าเหมือนเป็นการว่าได้เอาของเก่าในบ้านเนี่ย ไปเขาเรียกอะไร ไป trade ไม่ใช่ไป trade สิ เอาของเก่าในบ้านเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นของใหม่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะในการเปลี่ยนของเก่าเป็นของใหม่ ก็ถือว่าดีเลย แล้วก็เป็นการใช้ชีวิตที่แบบไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีอินเทอร์เน็ต ยอมรับเลยว่าเป็นคนติดอินเทอร์เน็ตมากๆ แต่พอเวลานี้พอไม่มีเน็ตแล้วเนี่ย รู้สึกเคว้งมาก รู้สึกแบบไม่รู้จะทำอะไร นั่นก็เลยเป็นจุดที่มาว่า เราทำหนังสือเล่มนี้จนหมดเล่มภายในวันเดียว ก็คือว่างเกิน จริงๆก็ไม่ได้ว่างหรอก แต่ว่ามันไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมาทำหนังสือเล่มนี้จนหมดเล่ม แล้วก็ทุกคนนี่เป็นสภาพบ้าน โคลนเต็มบ้านแบบนี้เลยทุกคน นั่นแหละ แต่ตอนนี้เนี่ยบ้านสะอาดหมดจดแล้วนะ ก็คือดีใจมาก แล้วก็ชาวหาดใหญ่ทุกคนก็สู้ๆกันต่อไป เพราะตอนนี้เนี่ยเป็นเมืองร้างแล้วทุกคน จากเป็นเมืองที่สวยงามตอนนี้ร้างแหละ แต่ก็หวังว่าชาวหาดใหญ่ทุกคนเนี่ยจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ เย้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย